อัจฉริยะเขา แถลงข่าวอะนะครับจริงๆก็อยู่ตรงนั้นด้วยเหมือนกันแต่ว่าตอนนั้นจะเป็นผมหน้าม้าแล้วก็ใส่ใส่แมส แล้วก็ไปลงเรือเออไปลงเรือด้วย
เออ ทำไมต้องไว้ผมหน้าม้าด้วยอ่ะ
นะไม่รู้เหมือนกัน ตอนนั้นเด็กไงตอนนั้นเด็กตอนนั้นเด็ก
<laughs> ยอมยอม
แล้วก็ไอไอส่วนของซอฟต์แวร์ก็อย่างที่บอกแหละว่าไอตอนที่เราได้ข้อมูลมาเราเราไม่มีซอฟต์แวร์เลยมันก็เลยดูอะไรไม่ได้เราก็เลย
อ่าแล้วดูก็ยากดูดูแล้วก็ดูแบบเราดูไม่เป็นเออเออ
ใช่ครับยาก ใช่ครับอันนี้ก็เพิ่งมาได้ตอนตอนที่ไปคุยกับ ดี เอส ไอ เองนะครับทาง บริษัทนัสเกียเนี่ยเขาเขาก็ให้ตัวต้นฉบับมาแล้วเพราะว่าก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรแล้วแหละเพราะว่าเราก็แกะได้ทั้งหมดแล้ว
อ๋อ
อืมแต่ก็จะบอกว่าไอ้สิ่งที่เราสันนิษฐานทั้งหมดสามปีที่ผ่านมาเนี่ย อ่ามัน ผมเคยให้สัมภาษณ์ไปว่าเราเราทำเหมือนกับจิ๊กซอว์นะเราทำจิ๊กซอว์มา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลือไอ้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจำเป็นจะต้องใช้คนที่มีอำนาจเนี่ยในการเอามาไม่ว่าจะเป็นเรียกสอบหรือว่าเอาหลักฐานหลักฐานอะไรเข้ามาประกอบ เพราะนั้นมันพอ ดี เอส ไอ เข้ามาสืบให้อะครับมันก็มีอีกหลายอย่างที่ เราสันนิษฐานไว้แล้วมันได้มาแล้วก็เอามาประกอบเป็นจิ๊กซอว์ต่อเดี๋ยวมันก็จะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เองแหละเดี๋ยวก็ทุกคนก็จะเห็นเอง
พี่เอกเห็นเห็นคำถามพี่เจด้าไหม
อะไรครับ
คำถามนี่เนี่ยเนี่ยไปอ่านแบบชื่อโปรแกรมไม่ออกพี่เอกอ่านเอง
อ่า
แล้วที่อะไรอ่ะ
อ๋ออ๋อครับ
เห็นยัง
อ๋อจริงๆไอเอ่อของของเพจ ซี เอส ไอ แอล เอ ใช่ไหมครับจริงๆเป็นเป็นตัวเดียวกันครับก็ทางคุณหมอธวัชชัยน่าจะให้ไปนะครับถ้าเกิดสังเกตดีๆเนี่ยคือเขาก็จะทำเอามาทำให้มันดูง่ายนะครับแล้วก็แล้วก็จริงๆไอตัวข้อสังเกตที่เขาเอาออกมาพูดเนี่ยมันก็คือข้อสังเกตที่เราเอาออกมาหมดแล้วนั่นแหละ นะครับแต่ว่าเอามาเรียบเรียงแล้วก็ทำเป็นวิชวลให้เราแบบเห็นง่ายๆแล้วก็เข้าใจง่ายมากขึ้นครับก็เป็นการช่วยทางพี่หมอธวัชชัยทำงานอีกทีหนึ่ง ครับ
อืม
มีคำถามอีกไหมเอ่ย
มีมีมีเดี๋ยวหาให้ มีคนถามอยู่แล้ว
โปรแกรม Map จี ไอ เอส นำมาเปิดกันได้ไหมเปิดได้ครับเปิดได้ครับ
คืออะไรพี่เอกแบบ จี ไอ เอส นี่คืออะไร
ตัวนี้ ข้อมูลของ จี พี เอส เนี่ยที่ที่เอามาจากเรือหรือว่าจากเครื่อง จี พี เอส ที่อยู่บนเรือครับเขาเรียกว่า raw data ไอ้ซึ่งไอ้ raw data เนี่ยมันก็จะมีข้อมูลพวกตำแหน่งเวลาทิศทางอุณหภูมิอะไรพวกนี้นะครับซึ่งเราสามารถเอาเอาข้อมูลตรงเนี้ยไปเข้าโปรแกรมอะไรก็ได้ที่มันสามารถที่จะอ่าน จี ไอ เอส ได้หรือว่า จี พี เอส ได้นะครับมันก็จะออกมาเป็นเป็นแผนที่แบบแบบที่เราเห็นเห็นกันนี่แหละแต่ว่า
ต่อให้เป็นข้อมูลเมื่อสามปีที่แล้วก็ยังสามารถดูได้ใช่ไหมพี่เอก
ใช่ถูกต้องครับถูกต้องครับ ก็คือจะใช้
มันก็เหมือนกล่องดำของเรือป่ะ
อ่าใช่ถูกต้องแล้วก็เป็นโปรแกรมอะไรที่เป็นประเภทเนี้ยสามารถที่จะเอาข้อมูลเนี้ยโหลดเข้าไปแล้วดูเป็นเป็นเส้นทางได้เหมือนกันแต่สิ่งที่มันจะดูไม่ได้ก็คือก็อย่างที่ผมบอกไปว่าพอเราทำซอฟต์แวร์ตัวนี้มาเสร็จแล้วปุ๊บไอ้สิ่งที่เราอยากเห็นต่อก็คือเวลาเรือมันแล่นไปเนี่ย
อืม
พอมันถึงเวลาที่มันมีประเด็นเนี่ยเช่นถ่ายรูปตรงนี้
อืม
มีคลิปวิดีโอตรงนี้มี
อืม
กล้องวงจรปิดตรงนี้ อ่าตัวซอฟต์แวร์ที่ผมทำเวลาเรือมันแล่นไปเนี่ยมันก็จะ
อืม
pop up ขึ้นมาเลยอ่าตรงนี้จุดนี้เวลานี้มีคนถ่ายรูปตรงนี้เราก็จะเทียบกันได้ไงว่ามันตรงหรือไม่ตรง
อืม เออ
อ่าแต่ว่า
เนี่ยแล้วอย่างอย่างอย่างตอนสี่อย่างตอนสี่ทุ่มสิบสามนาทีเงี้ยพี่พี่เอกดูให้หน่อยได้ไหมหลายคนสงสัยเพราะว่ามันมีที่รูปของผู้หญิงผมสั้นน่ะเขาบอกเขาถ่ายรูปเอาไว้เป็นหน้าสะพานพระรามแปดตอนสี่สี่ทุ่มสิบสามนาทีพี่เอก
ซอฟต์แวร์ทั่วไป อืม ครับ
เรือตำแหน่งเรือไปอยู่ตรงไหน
ไม่ต้องสงสัยหรอก สี่ทุ่มสิบสามนาทีเนี่ยอ่าเรือมันไปถึงนู่นแล้วเกือบถึงอ่าอะไรนะ รัฐสภาแล้วอะเลยเลยสะพานทางทีไปอีกเพราะว่าสะพานทางทีเนี่ยเรือถึงเนี่ยตอนสี่ทุ่มสิบเอ็ดนาทีเพราะฉะนั้นสี่ทุ่มสิบสามเนี่ย
เพราะ เรือเรือเรือถึงสะพานจังงี้ตอนสิบเอ็ดนาที
ใช่ถูกต้องครับ
แล้วก็กระเถิบไปอีกสองนาทีมันก็ต้องมันก็ต้องกระเถิบเลยไปอีกก็คือเป็นที่ที่วันนั้นที่อาจารย์ธวัชชัยถามใช่ไหมบอกใช่ไหมว่ามันคือหน้ามันคือหน้ารัฐสภา
มีจี พีเอสนะ ใช่ถูกต้องถูกต้อง
อ๋อเพราะว่าเราไปเทียบรูปเวรูปกับเวอ่ารูปเวลาที่มันขึ้นอยู่หน้าหน้าหน้า iPhone กับ
อืม
จี พี เอส ที่ขึ้นมามันคนละเวลามันไม่ตรงกับสถานที่ถูกไหม
ใช่ถูกต้องครับ
โอ้ อย่างนี้นี่เอง
อืม
แล้ว เดี๋ยวนะมันมีอีก มีใครจะถามอะไรอีกไหมครับผม
เดี๋ยวขออ่านหน่อยทำไมเยอะจัง
เยอะมาก
ซึ่งเพิ่งรู้ว่าพี่เอกเล่น TikTok ด้วยอ๋อเล่นครับแต่ว่าไม่เคยไลฟ์
ฝากกดติดตามพี่เอกด้วยนะจ๊ะ
แบบ
เดี๋ยวต่อไปนี้เดี๋ยวจะบังคับพี่เอกเดี๋ยวจะบังคับพี่เอกให้มาไลฟ์บ่อยๆแต่ว่าพี่เอกก็ต้องทำการบ้านมาเยอะๆพี่เอกครับพี่เอกทำการบ้านบ่อยไหม
ติดตามก็ไม่มีอะไรให้ดูนะ อะไรครับ
ทำการบ้านเนี่ยทำการบ้านเยอะๆนะก่อนมาขึ้นไลฟ์อ่ะพี่เอกหมายถึงอะไร
หมายถึงอะไรนั่นสิ
ก็หมายถึงการบ้านที่เราจะต้องมาคุยกันใน
แล้วหมายถึงอะไรล่ะ
TikTok ไง
อ๋อ
พี่มีพิรุธตัวแดงแล้วเนี่ยพี่มีพิรุธพี่เอกแม่งตัวแดงจัดเลยทุกคนดูดิพี่เอกแม่งตัวคอ
ก็ ก็ถามมา ไม่ใช่หน้าจอหน้าจอแดง
คอคือแม่งแดงจัดเลยอ่ะเอ้ย
ไม่อ่ะอ่ะเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิดหน้าจอให้มันขาวๆนะ
เออ
อันนี้หน้าจอมันแดงไง
อ๋อเหรอเหรอเหรออ้าวถามไม่ไงครับเขาบอกมีการหยุดเรือแล้วก็วกเรือกลับไปทางเหนือ จากนั้นก็ยูเทิร์นกลับมาทางลงอ่าลงใต้ที่มันใกล้กับท่าเรือแถวจรัญเก้าสิบสองตอนเวลาสามทุ่มสี่สิบสอง
อืม
ไอ้ตำแหน่งที่เขาจุดวกเรือวนไปวนมาเนี่ยมันอยู่ตรงมันมันมันเขากลับวกเรือตั้งแต่ตอนกี่โมงพี่
ใช่ครับ ก็ก็ตามเวลาที่แป๊ะซะบอกนั่นแหละ
สามทุ่มสี่สิบสองเนี่ยวนไปวนมาเนี่ยเหรอ
อาจารย์ปานเทพเขาเขาเรียกว่าจุดเปลี่ยนใจ
เป็นระยะเวลายาวไหมพี่ประมาณกี่กิโลอ่ะ
ร้อยเมตรสองร้อยเมตรเองก็คือเหมือนกับตอนช่วงเวลานั้นเนี่ยสามทุ่มเท่าไหร่นะสี่สิบสองนะคือคือ
อืม
มันจะมีข้อความหนึ่งที่ส่งไปหาอาจารย์ปานเทพอะที่ว่า คนบนเรือมีส่งข้อความหาเพื่อนเขาว่าเท่าไหร่นะตอนสี่ทุ่มสี่ทุ่มกว่าๆใช่ไหมครับสี่ทุ่มสี่สิบห้ามั้ง ว่าหา
สี่ทุ่มสี่สิบห้า
หามาหนึ่งชั่วโมงแล้วทั้งทที่ แถลงข่าวเนี่ยคือตกไปตอน สี่ทุ่มสามสิบสี่สิบวินาทีถูกไหมครับ
ครับ
อ่าแต่แต่พอส่งข้อความตอนสี่ทุ่มสี่สิบห้าเนี่ยแล้วบอกว่าหามาหนึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย เราก็เลยกลับไปกลับไปดูหนึ่งชั่วโมงก่อนนั้นก็คือสี่ทุ่มสี่สิบห้าเอ้ยสามทุ่มสี่สิบห้า
อ่ะสี่ทุ่ม เออ
สามทุ่มสี่สิบห้านะก็คือก่อน
สามทุ่มสี่สิบห้าเมื่อหนึ่งชั่วโมงก่อนหน้านี้
ชั่วโมงอ่ามันก็เลยเจอเจอเส้นนี้แหละประมาณสามทุ่มสี่สิบสองสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองนี่แหละ
อ๋อ
ว่ามีการ หักหัวเรือกัน
ก็เป็นเวลาที่ที่ที่กับการกลับกลับเรือไปกลับเรือมาว่าหา
ใช่ก็คือมันตรงกันนั่นแหละก็อย่างที่บอกว่า พอมันมี จี พี เอส แล้วเนี่ยเวลาเวลามีการเอ่อมีการให้สัมภาษณ์หรือใดๆก็ตามอ่ะหรือว่ามันมีหลักฐานอะไรโผล่ขึ้นมาเนี่ยเราก็เอามาตรวจสอบกับ จี พี เอส มันก็เลยจะเห็นความความสอดคล้องกันนั่นเอง
อืม อ๋อ
มีคนถามว่าอลิสสรุปยังไงครับก็ผมบอกอย่างนี้ครับว่าอลิสเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผม ผมไปออกรายการคนดังนั่งเคลียร์นะคือผมก็พูดชัดแล้วแหละว่า เราไม่รู้หรอกครับว่าตัวตัวคลิปเนี่ยมันเป็นของใครนะครับเพราะว่าที่บางแจ๊คเขาเอามาเนี่ยคือมันมันอยู่บน iCloud อยู่แล้วแล้วผมก็วันนั้นเนี่ยผมผมมีพูดไปว่า iCloud มันถูกบีบอัดอะไรเงี้ยความจริงแล้วก็คือว่าจริงๆแล้ว iCloud มันมันไม่ได้บีบอัดอะไรแต่ว่าก่อนหน้าที่จะเข้าก่อนหน้าที่จะเข้ารายการเนี่ยมันมีการคุยกับทางพี่เมย์เอาไว้นะครับว่า คนถ้ามีคนเอาเข้ามาอยู่ใน iCloud เนี่ย เขาก็อาจจะบีบอัดมาก่อนก็ได้นะครับใช่ไหมครับกับสองก็คือว่าบนบน iPhone เนี่ย โหมดโหมดที่จะจะดึง ไฟล์หรือรูปที่อยู่บน iCloud มามาอยู่ในเครื่องเราอะครับ มันจะมีให้เราเลือกว่าเป็น Optimize ด้วย
เลือกถูกต้องว่าจะเลือกเป็นไฟล์ขนาดแบบไหนเป็น original หรือจะเอาเป็นไฟล์แบบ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 ที่เล็กลงกว่านี้ถูกไหม
ใช่ใช่ใช่ อืม ถูกต้องอันนั้นคือความหมายผมที่ ที่บอกว่าเอ่อ iCloud มันถูกบีบอัดอะไรเงี้ยเออก็มีคนเอาไปตีประเด็นนี้กันใหญ่เลยอะไรเงี้ยจริงๆมันมีการการคุยกับพี่เมย์มาก่อนหน้านั้นก็เลยพูดคำนั้นไปทีนี้ อ่าอย่างที่ผมบอกครับว่า เราไม่ได้สนใจว่าหมายถึงผมเองนะ ผมไม่ได้สนใจตัวตัวตัวคลิปนี้เท่าไหร่เพราะว่าเรามีหลักฐานอีกมากมายที่มันมันถูกพิสูจน์ไปแล้วและอยู่อยู่อ่าให้กับ
ครับ
ดี เอส ไอ ไปเรียบร้อยหมดแล้วซึ่งอันนั้นนะเขาทำงานไปแล้ววันที่ ดี เอส ไอ เนี่ยเขารับสืบคดีเนี่ย วันนั้นเนี่ยยังไม่มีคลิปนี้เลยยังไม่มีโทรศัพท์มือถือที่ที่อ่าบางแจ็คส่งให้กับ
มากับก็ให้กับส่งให้กับทางดีไซน์อ่าอ่า
อ่า ทาง ดีเอสไอ เลย เพราะฉะนั้นใช่ครับเพราะฉะนั้นหลักฐานแค่นั้นมันเพียงพอแล้วที่จะทำงานต่อถูกไหมครับทีนี้ไอการที่จะจะ อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะจะพิสูจน์ของอลิสกับกับของบางแจ็คอ่ะผมมองว่ามันเป็นที่เจตนามากกว่าทีเนี้ยทาง ดี เอส ไอ เองเนี่ยถ้ารู้แล้วว่าคลิปนี้เป็นของใครเขาไม่ได้เขาไม่ได้พิสูจน์แค่คลิปนี้เป็นของใครครับ เขาต้องดูไปถึงเจตนาด้วยว่าเจตนาการที่นำคลิปนี้เข้ามาและ
อืมใช่
ไปอยู่บนบน iCloud ของบางแจ็คด้วยเจตนาคืออะไร
อ่า คืออะไรถูกต้องนี่คือสิ่งที่เราอยากรู้
อันนั้นคือสิ่งที่เขาอันนั้นคือสิ่งที่เขาจะต้องสืบต่อมันไม่ใช่แค่ว่าจบแค่ว่าคลิปเป็นของใครนะครับอืมอันนี้คือผมก็ตรงไปตรงมาแหละเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันพิสูจน์แล้วเนี่ยคลิปเป็นของใคร
ใช่ใช่ใช่ ครับ
ผมก็มองว่าก็ไม่ได้ส่งผลให้ คดีนี้มันมันมันถูกเปลี่ยนไปหรือว่าหลักฐานถูกเปลี่ยนไปนะมันไม่ได้
เจตนาเขาไงเจตนาเราอยากรู้ว่าใครเป็นคนเอาเข้ามาแล้วเพื่ออะไรทำไปเพื่ออะไรนี่แหละนี่คือจุดประสงค์เฉยๆและตัวละครที่ชื่ออลิสเนี่ยเข้ามาทำไมเข้ามาแล้วมีผลประโยชน์อะไรกับกับสิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นหรือเปล่าหรือว่ามันทำให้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 ประเด็นของของคดีมันมันมันแตกแยกออกไปแบบให้มันล่าช้าลงหรืออะไรเงี้ยเราไม่รู้จุดประสงค์ของของของเขาไงพี่
อืม อืม คือแยกกันเป็นสองกลุ่มนะคือประชาชนอาจจะอยากรู้ว่าเจตนาของของอลิสคืออะไรใช่ไหมครับแต่สำหรับผมอะ ผมไม่ได้อยากรู้นะเพราะว่ามันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราหรือว่าก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคดีถูกไหม
คดีอืม
อ่าแต่ถ้าอยากจะพิสูจน์ให้มันสิ้นสงสัยจริงๆอ่ะก็เดี๋ยวอาจจะต้องรอทางทาง ดี เอส ไอ แหละนะครับว่า
เพราะเขาสอบสวนไปแล้วใช่ใช่แต่ต้องรอต้องรอตรงนั้นเพราะว่าตอนนี้อลิสน่าจะหลุดน่าจะหลุดออกจากวงโคจรไปแล้วแต่ว่าแต่แต่ทุกคนก็ยังอยากติดข้อสงสัยอยู่ว่าเพื่ออะไรแล้วมึงเป็นใครและทำไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยจริงหรือว่าโกหกกันแน่อะไรอย่างเงี้ยแล้วใครเป็นคนส่งมานี่คือจุดประสงค์ของคนที่อยากจะไล่ถามว่าเกี่ยวอะไรกับคดีไหมไม่เกี่ยวเลยมันไม่เกี่ยวเลยกับคดีนะแป๊กก็สงสัยเหมือนกับพี่เอกแล้วก็ประชาชนทุกคนพี่เอกก็คือคลิปนั้นมันเข้าไปอยู่ในโทรศัพท์โมได้ยังไงเข้าไปอยู่ในไอคาวนั้นได้ยังไงทั้งๆที่ว่าอีไอเด็กคนชื่อที่อลิสเนี่ยเป็นคนถ่าย
อืม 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 อืม
ซึ่งมันไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรกับโมเลยไม่ได้เกี่ยวข้องกับกับวงโคจรของของของห้าคนห้าคนบนเรือหรืออะไรเงี้ยเราไม่รู้หรอก
อืม อืม
แต่ทำไมมันไปอยู่ในนั้นได้ไงอันนี้คือสิ่งที่เราสงสัยแค่ประมาณนั้นเอง
แต่สำหรับพี่
เราอยากจะรู้เฉย
คือคือพี่ก็มองว่า ต่อให้จะเป็นยังไงก็ตามอ่ะก็ก็อย่างที่บอกว่าไม่ได้ส่งผลอะไรกับคดีเนาะ อาจจะส่งผลเรื่องก็ก็อย่างที่ทุกคนรู้ครับอาจจะส่งผลเรื่องของอ่ะสมมตินะสมมุติว่าเจตนาใครไม่รู้แหละทั้งทั้งสองฝั่งอ่ะคือคือคือเราก็
ครับ
เราก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งสองฝั่งอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าพิสูจน์ว่าเจตนาของทั้งสองฝั่งมัน
ครับ
ทำให้อีกฝั่งหนึ่งดูแบบว่าดูเขาเรียกอะไรอ่ะไม่น่าเชื่อถือหรือใดๆก็ตามอ่ะ ก็ต้องไปดูว่าทำสำเร็จหรือไม่สำเร็จ
อ่ะ
อ่า นะอันนั้นก็เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะจริงก็จริงก็จริงอาจจะเป็นการ discredit กัน
ต่อไปแต่ว่าสำหรับพี่แล้วอ่ะพี่พี่ไม่ได้ไปโฟกัสตรงนั้นเลยครับ
ที่ผลอะไรอยู่เนาะอ่ะคราวนี้พี่ผอมกับพี่เอเที่ยวกับโจ้นะครับเขาถามว่ารูปตัดต่อทำไมพิสูจน์ยากจังเพราะดูเพราะดูน่าจะพิสูจน์ง่ายกว่าอันอื่นหรือไม่
โอเคงั้นงั้นพี่ตอบงี้นะคือ อ่าพี่เองก็เป็นคนที่สงสัยเหมือนกับทุกคนเลยครับอ่าพอพอมันมีรูปนี้ออกมาแต่ว่า ไอการที่ทุกคนสงสัยเมื่อสามปีอ่าสามปีที่แล้วเนี่ย มันยังไม่มีหลักธงหลักฐานอะไรที่เราแบบสามารถพิสูจน์ได้เลยว่าไอ้ตรงนั้นโกหกไอ้ตรงนี้ผิดไอ้ตรงนั้นถูกถูกไหมครับแต่พอมาสามปีถัดมาเนี่ยทำไมคนถึงไปโฟกัสกับรูปนี้ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเหตุก่อนหน้านี้กับหลังรูปนี้เนี่ยมันมีความผิดปกติไง
เหตุเกิดเหตุเกิด
อ่าเช่นนะทำไม ทำไมทำไมรูปนี้ถึงเกิดขึ้นอ่าก็อย่างที่คุณหมอธวัชชัยบอกไงครับว่าอ่าตอนสองทุ่มสามสิบหกมันมีการหักหัวเรือแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่มีรูปอื่นอีกเลยอะไรเนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้เราสงสัยรูปนี้กับหลังจากรูปนี้แล้วก็มีสี่ทุ่มสิบสามนาทีจำได้ไหม
อ่าถึงสี่เขาดีถึงบอกมีถึงถึงอ่าถึงสี่ทุ่มสิบสามอ่าครับ
อ่า ซึ่งมันก็ขัดกับ จี พี เอส แล้วก็จะมีเรื่องของเวลาเอ่อเวลาสี่ทุ่มสิบแปดนาทีใต้สะพานสังฮีซึ่งก็ไม่สอดคล้องกับ จี พี เอส อีก มันก็เลยทำให้ภาพเนี่ยมันถูกตั้งข้อสงสัย
ครับ
แล้วก็จะต้องพิสูจน์ ถามว่า เอ้ยทำไมถึงไม่ถึงไม่ ถึงพิสูจน์ไม่ได้สักทีว่าตัดต่อหรือไม่ตัดต่อ
ครับ
ผมว่าทุกคนอ่ะประชาชนหรือแม้กระทั่งผมเองอ่ะ ก็มีคำตอบในใจอยู่แล้วแหละ นะครับ แต่แค่ว่าเราจะต้องให้ทาง ดี เอส ไอ หรือว่า องค์กรอะไรที่เขาสามารถที่จะแบบรับรองได้ เพื่อที่จะเป็นนิติวิทยาศาสตร์จริงๆ แล้วก็
ที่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 เราที่น่าเชื่อถือ
สามารถน่าเชื่อถือ ต้องถูกต้องถามว่าวันเนี้ยแป๊ะซะก็พูดได้ว่าตัดต่อหรือไม่ตัดต่อหรือ
อ่ะเราดูเราดูได้ด้วยตัวเปล่าก็ได้แต่เราอยากได้องค์กรหรือหน่วยงานอะไรก็ได้ที่สามารถ
ทุกคนก็สามารถพูดได้ ต้อง
confirm ได้ว่าภาพเนี้ยถูกตัดต่อได้อ่าถูกตัดต่อมาจริงๆและเป็นหน่วยงานที่สามารถเชื่อถือได้ไม่ที่ไม่ใช่คือมันสามารถพิสูจน์ได้แล้วก็เป็นผู้ที่คนที่เป็น
อืม
expert จริงๆที่เขาพิสูจน์ถูกไหมครับอืม
อืมถูกครับ
อ๋อ โอเค
ก็จริงๆมันก็มีอยู่แค่นั้นแหละก็ ก็ทุกคนก็รอผมก็รอเหมือนกัน
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวเว็บเด็กก็เริ่มตัดต่อ
ก็ก็คงเดี๋ยวเดี๋ยวก็คงสิ้นสงสัยครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย อ่าสุดท้ายแล้วอ่ะทั้งหมดมันไม่ได้บอกว่า รูปตัดต่อแล้วจะจบคดีเลยไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคือวันเนี้ยไอ้สิ่งที่
ครับ
ดี เอส ไอ ทำเนี่ย ผมก็คงจะเข้าไปก้าวล่วงไม่ได้นะเพราะว่า
ครับ
มันไปไกลกว่าที่เราเราทำเยอะมากอันนี้คือเท่าเท่าที่รู้นะครับมันมันไปไกลกว่าที่เราเยอะเอ่อทำมาเยอะมากแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องรอแหละนะครับเชื่อว่านะครับเชื่อเชื่อและหวังว่าก็ก็ก็จะรับเป็นคดีพิเศษได้
ครับ ครับ ได้ ขอให้เป็นแบบนั้นละกันเนาะพี่เอกครับพี่เอกทราบไหมว่าไอการที่จะได้รับการเป็นคดีพิเศษกับคดีธรรมดาเนี่ยความพิความที่มีความเป็นพิเศษเนี่ยมันมีความแตกต่างยังไงกับคดีธรรมดาครับพี่เอกทราบไหม
เอ่ออันนี้อยากให้อยากให้ไปฟังอาจารย์บันเทพดีกว่านะเพราะว่าพี่เองก็ฟันธงอะไรไม่ได้ในเรื่องของคดีนะแต่ว่าถ้าเป็นคดีพิเศษเนี่ยคือทาง
ครับ
ดี เอส ไอ เองก็มีอำนาจ นะครับแล้วก็มีองค์คณะการประชุมหรือคณะกรรมการต่างๆที่สามารถที่จะมีอำนาจที่จะสืบสอบสวนหรือเอาอะไรก็ได้ที่สามารถทำให้คดีมันคลี่คลายได้ครับ
คุณกินปากกาจริงๆเหรอมีใครมาดูพี่กินเห็นเหรอ เอาเหรอเรามีเอาเหรอมีมีสายสืบเหรอ มีคนเห็นเหรอพี่เอกครับแล้วอย่างเรื่องของที่บอกมีเป็น เอส เอ็ม เอส อ่าที่ส่งที่โอนเป็นเงินเข้ามาที่พี่เอกบอกว่ามันมีเป็นคนแบบมีคนทำแบบนี้ที่ว่าอาจจะเป็นการส่งรหัสอะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยอันนี้พี่เอก
อ๋อ
เออเอออันนี้เออไปก็เออเพิ่งรู้ว่ามันมีแบบนี้ด้วย
ต้องบอกงี้ครับว่าตัว G เอ่อ เอส เอ็ม เอส อะไรพวกเนี้ยคือ
ทำธุรกรรมทางการเงินอ่ะอืม
พี่เองก็จะไม่ได้มีหลักฐานตรงนี้นะครับมันจะเป็นทางบางแจ๊กที่น่าจะส่งให้กับทางอาจารย์บันเทพนั่นแหละนะครับซึ่งซึ่งซึ่งพี่ก็ไม่เห็นตรงนั้นเนาะแต่ว่าถ้าให้วิเคราะห์กันจริงๆอ่ะด้วยความที่เราทำธนาคารอยู่แล้ว นะครับแล้วก็แล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลอ่าเขาเขาเรียกว่าหลอกแล้วกันนะครับเวลาเวลามันมีการทำธุรกรรมอะไรเงี้ยมันจะเกิดหลอกว่าทำอะไรยังไงบ้างเมื่อไหร่ใครทำทำไปที่ใครอะไรเงี้ยครับมันก็เคยมีเคสกรณีแบบเนี้ยที่แบบว่าส่งส่งเป็นอ่าหนึ่งบาทสองบาทสามบาทอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นจะเป็นแบบการทดสอบระบบ ไม่รู้แหละระบบอะไรนะว่าอ่าอาจจะมีอ่าระบบซื้อขายอะไรสักอย่างหนึ่งและก่อนก่อนที่จะนำระบบขึ้นนะครับเขาก็ต้องมีการทดสอบการการชำระเงินพวกนั้นพวกนั้นด้วยนะครับอีกอีกประเด็นหนึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องของอ่ะก็อย่างที่อาจารย์ปันเทพบอกแหละมันก็เคยเกิดกรณีแบบนี้เหมือนกันที่แบบว่า ใช้เป็นโค้ดหรือรหัสอะไรสักอย่างหนึ่งในการ ในการบอกกันอะไรเงี้ยแต่ก็อันนั้นไม่ใช่สาระสำคัญหรอกครับก็เดี๋ยวก็ต้องไปดูต่อว่าเกิดจากอะไรได้บ้างนะครับ เพราะว่ามันเกิดได้หมดเลยจะเป็นแบบหักอัตโนมัติหรือไปผูกกับเกมไว้หรืออะไรเงี้ยก็ก็สามารถเป็นไปได้หมด อืมแต่พี่ยังไม่เห็น เอส เอ็ม เอส ทั้งหมดนะก็ก็เห็นตามที่ทุกคนเห็นแล้ว
อ่า
ในในของอาจารย์บันเทพก็เห็นเท่านั้นครับ มีคนบอกว่าหนูว่าหนูทำกราฟิกมานาน มอง ยังรูปก็ไม่เนียนอ๋อครับตามนั้นเลยครับ
เออมัน
อืมไม่เป็นไรหรอกไปซ้าก็เราเราเราคุยกันเหมือนกับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะก็ประชาชน
ใช่ครับว่าเพราะว่าการพูดในครั้งนี้ผมไม่ได้อ้างอิงแล้วผมก็ไม่ได้พูดชื่อถึงใครนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นแค่เราพูดถึงเรื่องของระบบอ่าวิทยาศาสตร์แล้วก็เทคโนโลยีที่เอามาเอามาเกี่ยวข้องกันเฉยๆไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับ
สามารถที่จะตั้งคำถามได้ อืม
คดี
อืม
คดีเรื่องอะไรเงี้ยอืมเราจะไม่พูดถึงแล้วก็ไม่พาดพิงถึงใครว่าพี่เอกเขากลัวเหลือเกิน
เฮ้ยกลัวอะไร
พี่เอกเขาพี่เอกเขาขี้
กลัวแต่ว่า
พี่เอกพี่เอก
พี่อะไม่ได้เป็นแบบคนคนหลักที่ทำคดีนี้ครับก็ก็แค่ช่วยพี่อัจฉริยะเนี่ยทำเรื่องของ จี พี เอส กับอะไรที่มันเป็นนิติวิทยาศาสตร์ที่เราสามารถช่วยได้ แค่นั้นเองอืมไม่ได้กลัวหรอกโอ้โหกลัวทำมาสามปีแล้ว นะแล้วก็ไม่ต้องโทรมาขู่หรอกเพราะว่าไม่รับโทรศัพท์
เบอร์แปลกเหรอ
ไม่รับโทรศัพท์โทรมาขู่ไปได้
เออช่างมันไม่ต้องไปสนทุกคนนะไม่ต้องไปสนใจปล่อยเขาอยากมาฟังก็ปล่อยเขาสนใจ
ยินดียินดีจริงๆอ่ะ
นะครับมาฟังด้วยกันนั่นแหละดีแล้ว
จริงๆต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหนอ่ะผมว่า ทุกคนมีสิทธิ์รับรับข่าวสารได้เท่ากันหมดเลยประชา
ครับถูกต้องไม่งั้นเราจะเอาออกสู่สาธารณชนหรือว่าสู่
อืม
พวกข่าวหรือเอาเป็นสาธารณะได้ยังไงถูกไหมเออเออ
แต่ว่าไอ้การที่จะบอกว่าใครผิดใครถูกอ่ะ
ครับ
พี่มองว่าก็ตามหลักฐานที่มีแล้วก็ให้กระบวนการเขาเขาเป็นคนทำไปนะครับเราก็เป็นแค่
ตัวผมเองอะตั้งแต่ผมพูดมาอะผมก็ไม่เคยบอกว่าใครทำไม่ทำแต่ผมแค่บอกว่าตัวผมเองผมไม่เชื่อหรอกครับว่าเป็นอุบัติเหตุอาจจะเป็นคอตกเป็นอคอตกอย่างแน่นอนแต่ผมก็ไม่ได้บอกว่าใครทำไม่ทำไม่ได้ไม่ได้เอาไม่ได้กล่าวอ้างว่าใครทำไม่ทำแค่นั้นเองครับอืม
นี่จะบอกว่า จะบอกว่ายังมีหลายๆครั้งเลยที่แบบว่าพี่ได้หลักฐานมาแล้วก็ ก็ defend แทนด้วยซ้ำนะว่าอันนี้แบบไม่ใช่อันนี้ต้องให้ต้องให้ความความเป็นธรรมกับเขาอะไรเงี้ยมีมีหลายครั้งมากเลย
มีอ่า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 ใช่อ่า
เพราะว่า อย่างที่บอกไงว่าพอพอเราเป็นคน verify ข้อมูลพวกนี้แล้วเนี่ย พี่เองก็ต้องตรงไปตรงมาแหละว่าอันไหนใช้ได้อันไหน ใช้ไม่ได้เนาะก็เอา
อันนี้ใช้ได้ไหม
อันไหน
อันนี้ใช้ได้ไหม อันนี้ใช้ได้
ไม่รู้ ไม่รู้ อืม
ก็อย่าซีเรียสสิโถแล้วก็ต้องมีหยอกว่างดิ
ใครจะฟังก็ได้ ไลฟ์เนี่ยใครใครจะฟังก็ได้ครับเป็นความรู้
ไม่ก็รู้แล้วกันเนาะเออ
เป็นความรู้
เอฟ ซี เออก็แหละก็ก็พูดถึงเรื่องเอ่ออย่างที่เขาสอบไปสอบสวนที่ที่ ดี เอส ไอ เนี่ยมีสิบสองวันเลยนะพี่ยักษ์กลับมาละวันเนี้ยนะก็พี่พี่เอกจะไปเข้าไปแล้วพี่เอกได้เข้าไปที่
อืมเห็นว่ากลับมาแล้ว
ดี เอส ไอ บ้างไหม
ยังไม่ได้มีคิวเข้าไปครับก็เข้ามาสี่รอบแล้วก็ก็เอาแค่เท่าที่เราทำไปนั่นแหละก็ตอนนี้ก็ก็ไม่มีอะไรแล้วครับก็เหลือที่เหลือเป็นเรื่องของทาง ดี เอส ไอ ต้องต้องเรียกพยานมาสอบอันนั้นก็ไม่ได้เกี่ยวกับพี่ละ นะครับตอนนี้ตอนนี้ไปทำคดีอื่นแล้ว
อ๋อ หมายถึงพี่ไปทำคดีอื่นแล้ว
ใช่ใช่ตอนนี้ก็มี อุ๊ยบอกได้ประมาณเนี้ย
อันอื่นๆใช่ไหมอันอื่นๆเดี๋ยวพี่ยักษ์แถลงข่าวอย่างแน่นอนทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
มีคอ มีคอลเซ็นเตอร์ด้วยนะมีมีเรื่องของ call center ด้วยนะ เดี๋ยว
เอาหรอหรอพี่หรอ
เดี๋ยวเราชมเราชม
อุ้ยพี่จะทำงานใหญ่เลยอะ ฝันถึงแตงโมบ้างไหมไม่เลยครับฝันเห็นสองครั้งเมื่อประมาณสักเกือบเดือนละสามสี่อาทิตย์ที่แล้วก่อนก่อนจะไปทำบุญแค่นั้นเองนะครับ เอาวางเมียก็ไล่ตบนะตอพี่เอกเมีย รับนี่นะไม่ไม่ไม่ฉันไม่กลัว ฉันไม่กลัวอยู่แล้วเข้าใจปะ
อ่ะเราคุยเรื่องอื่นบ้างไหม
พี่แป๊ะ
มีใครอยากถามอะไรมาแปลกๆครับ
ไปให้สุดนะทำให้เพื่อนรักได้ครับได้เลยครับมาเดี๋ยวเราเปลี่ยนเรื่องคุยดีกว่านะครับวันนี้เรามีข้อมูลให้ประมาณได้แค่นี้ถามเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีกับ
เฮ้ยมันมีอันนึงนะ มันมีอันนึงภาษาเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอพูดประเด็นนี้ก่อนคือ มีคนคอมเมนต์เหมือนกันว่า หมายถึงว่ามามาแจ้งพี่ทาง inbox กันนะว่า เฮ้ยเนี่ยระวังแป๊ะซานะมาสืบอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ่ะจริงเหรอ
เออจะบอก เออจะบอกงี้ครับว่า เราต้องแยกกันครับคือต่อให้แป๊ะซะจะมาสืบหรืออะไรก็ตามเนี่ยหรือใครก็ตามที่ที่เข้ามาจะช่วยคดีนี้แล้วแล้วจะพยายามสืบหรือจะเอาอะไรก็ตามอ่ะผมจะบอกงี้ว่าหลักฐานที่มันเป็นวิทยาศาสตร์อ่ะต่อให้จะสืบหรือหรือหรือต่อให้จะเป็นฝั่งไหนก็ตามอ่ะมันก็เปลี่ยนพวกนั้นไม่ได้อยู่แล้ว
ได
นึกภาพ้ วันนี้ที่ที่แบบมามาคุยกับแปซาเนี่ยก็เนื่องจากว่าก็มีหลายๆเหตุการณ์ที่เราต้องคุยกัน นะครับแล้วก็แล้วก็เดี๋ยวจะมีงานทำร่วมกันด้วยนะครับ
อุ้ยคิดอะไรกันวะหากูไปสืบบ้าบอไอ้คนที่คิดมึงก็คิดอะไรอยู่โธ่
แต่ก่อนแต่ก่อน เนี่ยนี่ไงไม่ขึ้นเลย
ผมเป็นเพื่อนโม ผมเคยพูดกับคนหลายๆคนไปแล้วพี่เอกต่อให้มีใครนะผมไม่รู้หรอกนะว่าใครเอาเงินเอาเงินแบบมาปิดปากกูไอ้แป้มึงเงินเป็นล้านหนึ่งแล้วหุบปากซะถามว่าเราอยากได้เงินไหมอยากได้แต่ถามหน่อยว่าไอ้โมมันจะมองไปยังไงวะว่า
<laughs> ไม่ขึ้นเลย อืม อืม อืม
มันจะมองแป๊ะยังไงวะแบบ สุดท้ายมันไม่เหลือใครเลยมันจะต้องเสียใจไปไม่มีไม่มีทางเงินนะอยากได้อยู่แล้วแต่ถามว่า
บอกงี้ ภาษาอย่างนี้
สำหรับแป๊ะไปไม่เอาไม่เอาไม่เอาถ้าถ้าทำให้รู้สึกว่าคนแบบคนไทยทั้งประเทศแม่งสาบกูคนแบบแล้วพ่อแม่กูจะอยู่ไงกูอยู่ไม่เอามันจะไปสืบโอ๊ยยาอ่อนคิดอะไรบ้าจะไปสืบทำไมกูไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดี
คือ บอกว่า เออ
เออ
แล้วก็อยู่โอ้โหเนี่ยพูดพูดสลัวใช่พูดไม่ทันเลย
เออเหนื่อยไงไม่ใช่เหนื่อยหรอก รำคาญคนที่คิดอะไรแบบนี้
แล้วจะบอกว่าวันที่
ยี่สิบล้านทำไมไม่เอามันไม่มาให้กูหรอกให้มันเอาไปสู้คดีมันโน่นไม่ต้องมาให้กูหรอก เออไม่เอา
เดี๋ยวจะบอกแทนให้ที่ไงจะบอกแทนให้ว่าไอ้วันแรกที่คุยกับแปซาเนี่ยก็น่าจะหลังจากวันที่แปซาไปออกรายการเอ่อคนดังนั่งเคลียร์นะ ก็คือเออเออจะบอกว่าก็เห็นเจตนาแปซาแล้วแหละ ก็ก็ถือว่าเจตนาดีครับก็เลยพี่ก็ก็เลยคุยด้วยมันถึงทุกวันนี้ อืม ไม่ได้ยอไม่ได้ยอก็เป็นเรื่องจริง
เออนั่นแหละเห็นไหมบอกเออก็ดีแล้วแหละเขาก็คงหวังดีกับเราแหละอืมนั่นแหละครับ
ครับ มีคนถามว่าพี่เอกกับบางแจ๊กใครหล่อกว่ากันบางแจ๊กครับ ตอบให้ตอบให้
อะไรอ่ะเอาหมายถึงว่าพี่เหรอคนละคนละแนวคนละแนว มักแจ๊กมันอายุเท่าไหร่วะพี่เอก
ผมไม่รู้เหมือนกัน
เด็กกว่าเรามั้ง
ไม่เคยถามเลยอะ ไม่เคยถาม ไปซาก็แอบรู้อายุพี่แล้วดิ ยี่ห้า
ห้าสิบสองห้าสิบห้าสิบแปดหรือห้าสิบสองจำไม่ได้ละ
ยี่สิบห้ายี่สิบห้า
มันเป็นจเพศนะระวังจะโดนเราเธอระวังนะเราเป็นจเพศยี่ห้าเป็นจเพศนะ
ก็จะชอบมีคนบอกว่า
เมโลดี้พี่แบ
บอกว่าเด็กไม่น่าเชื่อถืออะ
สิบสาม เอออ่ะมีอะไรจะถามอีกไหมครับเดี๋ยวเราจะได้ข้ามไปเรื่องอื่นแล้วนะ
พอแล้วแหละเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ ดี เอส ไอ มาตอบแล้วกันครับ
เออแม่ซาน่ารักเห็นไหมน่ารักเห็นไหม
มีคนมีคนฟังประวัติพี่ด้วยอ่ะ
มีมีคนก็ฟังคนเขาอยากรู้ไง
ขอบ ครับ ให้เล่าอีกไหมเนี่ย
ได้ดิเล่ามาดิมา
เขินนะเล่าอ่ะ
เปิดมาขนาดนี้
คืออย่างนี้นะไอไอเรื่องของไอเรื่องของคำว่าผู้เชี่ยวชาญนะเอาจริงแล้วผมไม่ได้ค่อยสนใจคำนี้เท่าไหร่นะเพราะว่ามันมันเป็นอาชีพเราอยู่แล้วแล้วเราก็ทำมานานมากอยู่แล้วอะไรเงี้ยจะเรียกอะไรก็ก็ได้สุดท้ายแล้วเราก็เอ่อพยายามทำให้ความความจริงมัน
นะ
ปรากฏจะปรากฏยังไงก็ตามอะครับจะปรากฏว่าว่าถูกไม่ถูกยังไงก็ตามอะครับมันก็ เอ่อถือว่าเป็นหน้าที่ไปแล้วเพราะว่าทางพี่อัจฉริยะทาง ดี เอส ไอ เองเนี่ยก็อ่าขอให้ให้ช่วยตรงนี้ถูกไหมครับ เพราะนั้นก็ไม่ได้สำคัญว่าจะจะใช้อะไรจะใช้คำว่าผู้เชี่ยวชาญหรือจะอะไรก็ว่าไปแต่ด้วยเอกสารแล้วเนี่ยเวลาเราจะขึ้นศาลหรือใดๆก็ตามอะครับคำนี้ค่อนข้างสำคัญ
ครับ
เพราะฉะนั้นทั้ง Certificate หรือว่าเอ่อประสบการณ์อ่ะก็ทาง ดี เอส ไอ เองก็ขอทั้งหมดเลยนะครับซึ่งซึ่งผมก็ให้ไปทั้งหมดอยู่แล้ว
อืม
ทีนี้มันมีประเด็นนี่แหละ แปซามาถามประวัติพี่ไง คนก็เลยอยากรู้
อยากรู้ก็ได้แค่ใช่ไงเราก็เราอยากจะรู้ว่าแบบความเป็นมาเพราะว่าบางคนเขาก็ยังแคลงอยู่ว่าไม่รู้จักหรืออะไรแบบนี้ว่าพี่แพ้พูดชื่อแต่พี่เอกพี่เอกราชอะไรเงี้ย
เออ อืมอืมอืม
แล้วพี่เอกราชคือใครเพราะอยู่ในทีมของของบ้านพระอาทิตย์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับคนก็เลยอยากรู้นะบางทีคนเรามันก็เหมือน
โอเค เดี๋ยวให้ฟังสั้นๆสั้นๆนะก็ไม่ต้องไป
อ๋อจบแล้วสั้นแล้วพอแล้วยาวไปแล้ว
โอ้ยสั้นไป เดี๋ยวคนเขาก็ไม่ไม่คลายสงสัย
เอาว่ามาว่ามา
โอเคครับอ่าไม่ต้องไปขุดแล้วกันนะคือการศึกษาสูงสุดของผมอะตอนเนี้ยก็คือปวสนะครับแต่ว่าเนื่องเนื่องจากว่าเอ่อเราเราชอบทางด้านนี้อยู่แล้วก่อนหน้าที่จะเรียนปวสเนี่ยก็คือรับราชการทหารนะครับแล้วก็ได้เป็นพลวิทยุก็คือแบกไอ้ไอ้เครื่องวิทยุ พี อาร์ ซี เจ็ดสิบเจ็ดอะไอ้ที่มีเสายาวๆอะนั่นแหละก็เลยสนใจเรื่องสัญญาณเนี่ยมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็เลยมาเรียนอิเล็กทรอนิกส์ต่อนะครับ ไปต่อที่ขอนแก่นแต่ไอการที่ไปต่อที่ขอนแก่นน่ะก็คือเอ่อโหมันเล่ามันยาวนะแบบแปลซะอยากฟัง
ก็ข้ามไปเลยเอาขอนแก่นเสร็จแล้วไงต่อ
ขอนแก่นเสร็จแล้วก็ไปเรียนจบที่นั่นนะครับสอง ก็ก็เรียนสองปีจบปวสแล้วก็หลังจากปวสเนี่ยก็มา มีโอกาสได้ทำงานในกรุงเทพใช่ไหมครับแล้วก็ เอ่อ ชอบการเขียนโปรแกรม ทำทำ robot ทำแขนกลพวกเนี้ยครับตั้งแต่นู่นน่ะตั้งแต่ยี่สิบปีที่แล้ว
อืม
ครับแล้วก็ได้ได้มีโอกาสได้ไปทำงานที่ต่างประเทศนะครับก็เริ่มจากประเทศอินเดียก่อนนะครับ
อ๋อพี่ไปที่อินเดียก่อนอินเดียเนี่ยจะเก่งเรื่องคอมพิวเตอร์มาก
ใช่ แต่ก่อนใช่แต่ก่อนใช่แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมันหลากหลายละ
อ๋อเหรอ
เออ ก็ไปอินเดียก่อนครับแล้วก็ไปสิงคโปร์ นะครับแล้วก็ไปจีน แล้วก็ไปอเมริกา ก็นั่นแหละคลุกคลีอยู่กับกับเอ่อเรื่องการพัฒนาซอฟต์แวร์เนี่ยมาตลอดเลยแล้วก็ทำงานกับต่างชาติมาตลอดเลยนะครับก็ถ้าเกิดใครเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรอ่า add friend ผมบน Facebook อยู่แล้วเนี่ยก็จะเห็นแล้วในในไทม์ไลน์ในรูปอะไรเงี้ยก็จะมีพวกนั้นอยู่แล้วนะครับแล้วก็กลับมาเนี่ยก็ก็คิดว่าเอออยากเปิดบริษัทแหละ ก็เปิดบริษัทมาตั้งแต่ปีสองพันสิบสองมั้งสองพันสิบสองประมาณนี้แหละสองพันสิบเอ็ดสองพันสิบสองนี่แหละ กลับมามาทำบริษัทเกมก่อนเอ่อทำทั้งเกมทั้งทั้ง ก็ถึงมีความรู้พวกเอ่อตกแต่งภาพบ้างอะไรเงี้ย Photoshop Photoshop อะไรเงี้ยก็ทำมาหมดแล้ว นะครับแล้วก็มาทำบริษัทพอมาทำบริษัทได้ อ่าห้าปีก็เปิดอีกบริษัทหนึ่งก็นี่แหละ บริษัทปัจจุบันเนี่ยก็ทำอ่าทำซอฟต์แวร์ให้กับทางธนาคารแล้วก็ภาครัฐด้วย หลายกระทรวงอ่ะนะก็ก็ทำมาตลอดเลย พอเราทำมาสักพักหนึ่งเนี่ยก็ พวกเจ้าหน้าที่อะไรก็คือจะจะรู้จักกันในแวดวงนี้แหละแต่ว่าพี่ยังจะไม่ได้เป็นคนแบบว่าชอบไปแบบ community แบบว่าไป อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะไปเข้าร่วมกับพวกแบบโปรแกรมเมอร์อะไรเงี้ยจะไม่ค่อยได้เข้าเท่าไหร่นะ